สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Rockman X DiVE กันนะครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิวพิเศษอาวุธของ Rockman X DiVE นะว่ามีที่มาอย่างไรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะ อาวุธแรกครับ Buster ครับ จาก X1 ครับผม X เป็นคนใช้ครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆไม่มีอะไรเนาะเป็นอาวุธ basic ที่ทุกคนรู้นะ เห็นปุ๊บรู้เลยว่ามันคือของ X นั่นเอง อันที่2ครับผม Military Buster ครับ มาจาก X1 เช่นเดียวกันนะครับผมเซโร่เป็นคนใช้นะครับ โดยเซโร่เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เก็บ arm part มาแล้วเราไปเล่นใน stage เนี่ยก็จะได้รับมาจากเซโร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บมาแล้วก็จะไม่ได้รับมานะครับ อันเดียวกันแหละ อันที่ 3 Air Vortex Buster ครับมาจาก X8 ครับกาดรอยนะครับ ตัวนี้ผมหาที่มาที่ไปไม่เจอพยายามหาแล้ว ก็พบว่าไอหุ่นตัวนี้มันใช้นะฮะแต่ว่าอันอื่นหาไม่เจอจริงๆครับ ต่อไป Aero Buster ครับมาจาก X5 เกาะ Falcon นะครับ Shadow Blade Buster ครับ X6 ครับเกาะ Shadow นะครับ Sniper Buster เนี่ยอันนี้เราค้นพบว่ามาจาก X Command Mission นะครับ ก็ X เป็นคนใช้นะอันนี้ครับผมเป็นอุปกรณ์ part หนึ่งเป็น Equipment อันหนึ่งนะฮะ Biochemical Buster นะครับมาจาก X5 นะเกาะไกอา Armor นะครับ Gravitational Pulse นะครับมาจาก X4 Ultimate Armor นะก็คือเป็นปืนสุดยอดของ X Ultimate นั่นเอง ต่อไปนะครับ Air Buster นะอันนี้มาจาก Rockman 2 ครับ Airman ROG Hunter Buster อันนี้มาจาก ASUS นะครับผม ROG Phone 2 นะคือเป็น collabo กันมานะลายก็จะสวยๆหน่อยแต่อันเนี้ยต้องเสียตังค์ซื้อโทรศัพท์มักจะไม่ผิดนะครับ ถึงจะได้มานะครับ ปกติหาไม่ได้ ในออฟไลน์ไม่มีนะ ในเวอร์ชันออฟไลน์นะครับอันนี้พิเศษจริง Aqua Buster ครับมาจาก Rockman 8 Aquaman ครับ Destructive Laser ครับมาจาก Rockman Zero 1ฮะ Copy X เป็นคนใช้ครับ Sonic Buster มาจาก Rockman 7 นะครับ Shade Man นะครับ Shooting Dragon นะครับมาจาก Rockman Ryusei 1 นะครับ Green Dragon Boomerang Blade นะครับมาจาก X3 ครับ Scissor Shrimp นะครับผมก็ตัวกุ้งนั่นเอง Jet Vortex Buster นะครับมาจาก Rockman ZX นะครับมาจากเลกันชอเดอะเจลรอยนะครับผมตัวนี้ก็จะเห็นว่าหน้าตามันอ่ะอยู่ข้างๆ Buster นะครับมีดวงตาอยู่นิดนึงนะให้พอสังเกตได้ ตัวต่อไปครับ Explosive Bolt ครับ มาจาก ZX Advent นะครับผม Buckfire the Gazelroid นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอาหัวมันมาใช้เลยแหละนะครับผมตัวนี้จุดขายมันชัดเจน Arc Cracker นะครับมาจาก X2 ครับ Violent นะครับผมเป็น Counter Hunter นะครับที่ล่า X นั่นเองครับ1ใน 3 ตัว Hawk Precision Buster ครับมาจาก Rockman ZX นะครับบอสก็คือ High Volt the Raptor Roy หรือ Raptoroid นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัว Raptor บินได้นะเท่จริงครับตัวนี้ ต่อไปครับ The Monoconius นะครับผมอันนี้ก็มาจาก ZX Advent นะครับเป็นอัลเบิร์ตนะครับร่างแรกนะครับผมเป็นเหมือนสุดปีศาจสามหัวนะมังกรสามหัวนะครับ แล้วก็อาวุธสุดยอดของ X นะครับในหมวด Buster นะคือ Ultimate Blast นะครับผมหรือว่าบ้านเราเช่น Ultimate Bomb อะไรเงี้ยนะนี่ผมมาจากภาษาอังกฤษนะ ถ้าชื่อมันไม่ตรงอาจจะอย่าเพิ่งงงนะ ผมเอามาจากตัวของวิกิพีเดียในแฟนดอมนะครับ แล้วก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษมาจาก X Die Armor นะครับผมอันนี้ Buster นี้สวยงามมากๆนะครับเรียกว่าโหดมากด้วยนะ ต่อไปหมวดดาบครับ อันแรกก็ Saber ฮะของ X1 ครับ มาจากเซโร่นั่นเอง Beam Rapier นะครับผม อันนี้มาจาก Command Mission ครับของเซโร่ใช้นะครับ เป็น Equipment อันหนึ่ง Triangular Saber อันนี้มาจาก ZX ครับโมเดล ZX แต่ว่าตัวดีไซน์อาจจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ Elite Lance นะครับผมมาจากเซโร่ภาค1นะครับผมมันเซโร่1จากลิวิทานนะครับ Crimson Scythe นะครับมาจาก X4 ครับเป็นอาวุธของซิกมาร่างแรกนะครับ Doom Blade ครับมาจาก X8 ครับซิกมานะครับผม Demon Blade มูรามาสะนะครับมาจาก Rockman Exe นะครับผมของ Blue Exe นะครับ Blue XE นั่นเอง Nightmare ครับมาจาก Rockman Ryusei 2ของโลกนะครับ Festival Specialty อันนี้มาจากขนมไอ้ไม่ใช่ขนมนี่เรียกว่าอาหารทานเล่นอิคายากิก็คือเป็นปลาหมึกย่างเสียบไม้นั่นเองครับก็เท่ดีแล้วมันฮิวได้ด้วยนะ อันนี้คือแบบเป็นอาวุธที่เจ๋งมากๆนะครับ ต่อไป Ancient Relic ครับผมมาจาก Rockman 8ครับ เป็นแขนตรง Swordman นั่นแหละครับ Berserker Great Sword นะครับมาจากริวเซ2นะครับผม Thunder Circle นะครับ Twin Fang มาจากว่า Command Mission นะครับเซโร่เป็นคนใช้ Equipment อันนี้นะครับ Rapid Saber นะครับ Rockman X4 ครับโคโลเนลนะเป็นคนใช้นะแล้วก็พวก Lepiforce ตัวที่แบบพวกทหารก็จะใช้อาวุธนี้เหมือนกัน Icicle Fang นะครับมาจาก X4 นะครับ Force Walrus นะครับผม ราเมง Great Sword นะครับ อันนี้มาจากขนมชื่อว่า Baby Star โดเดไคราเมงนะครับผมเป็นราเมงแห้งนะครับ เหมือนเรานึกภาพเรากินมาม่าแห้งอ่ะที่เราแบบไม่ได้เอาไปใส่ต้มน้ำร้อนเนาะมันจะเป็นขายแบบเป็นขนมเลยอร่อยมากๆนะบางคนชอบมากนะครับ Singularity Slasher มาจาก Rockman Zero 3นะครับ เป็นโอเมก้าเป็นคนใช้นะครับ Sinister Shadow Saber มาจาก Mon Hun Rise นะครับผม อันนี้ก็ Magnamalo Long Sword นะครับ Thunder Sword นะครับ Rockman 7 อันเนี้ยเอาจริงอ่ะ ไม่ชัดเจนว่าตัวไหนแต่ผมว่า Cloudman แหละ เพราะมันเหมือนตัวเทพ เทพสายฟ้าของญี่ปุ่นมากสุดแล้วนะครับกรุดแอคนะครับผมมาจาก Rockman Zero 4นะครับมิโนแมกนัสนะครับผมก็เป็นขวานของเขานั่นแหละนะครับ ชัดเจน Shark Tooth Head อังชอนะครับแองชอนะครับ มาจาก Rockman X6 นะครับผม Metal Shark Player นะครับ ต่อไป Red Lotus Saber นะครับมาจาก Rockman Command Mission นะครับเซโร่เป็นคนใช้เป็น Equipment อันหนึ่งของเขาเหมือนกัน แล้วก็อาวุธสุดยอดของสาย Saber ครับ ดาบปาฏิหาริย์ Miracle Blade มาจาก X Dive Zero นะครับผมนี่เรียกว่าแบบอาวุธเท่จัดนะตัว Z ชัดเจนนะว่าเป็นของเซโร่นั่นเอง หมวดถัดไปครับผมเป็นประเภท Machine Gun นะครับ เรียกว่าเป็นยิงรัวนั่นเอง Laser Rifle ครับ อันนี้ผมหาข้อมูลและหายากมากสุดท้ายคาดเดาว่ามาจาก Rockman Zero 4ครับ เป็น NPC ใช้นะตามรูปเลยนะครับ Triangle Gun นะครับผมมาจาก Command Mission ฮะ Excel เป็นคนใช้ครับ เป็น Equipment อันหนึ่งของเขา High Speed Rifle มาจาก X8 นะครับ Excel ใช้นะครับ เวลาชนะบอสแล้วได้มานะครับ Gatling Gun นะครับ X Dive นะครับผม Mad Joey เป็นคนใช้นะ อันนี้ผมหาไม่ได้เหมือนกันนะ ก็หาพยายามเจอแล้วว่าเออมันมีตัวละครใน X Dive มันใช้นั่นเอง ตัวอื่นหาไม่เจอ Shotgun นะครับผมมาจาก X7 นะครับเขาบอกว่าที่มาเนี่ยมันน่าจะมาจาก AF Stone ตัวเนี้ยใน Rockman X7 ด่านคองอ่ะ คือมันใกล้เคียงสุดแล้วนะครับผมหาสาเหตุอื่นไม่เจอมาแต่ว่ารูปร่างก็พอไปได้ พอไปได้ Beam Machine Gun นะครับผมมาจากปืนนะครับของ X7 นะครับมาจาก Right Armor นะครับ Golden Right Armor นะที่อยู่ติดตรงแขนเห็นไหมครับมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ต่อไป Purgatory Machine Gun นะครับมาจาก Rockman Exe ภาค4นะครับ Dark Ship อันนี้ผมก็หาข้อมูลชัดเจนไม่ได้แต่เขาว่ากันว่ามันคล้ายๆตัว Dark Ship ของ Exe ภาค4นะครับแล้วก็รูปร่างคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวแต่อาจจะมีการประยุกต์มาก็ได้นะหรือมันอาจจะเป็นภาพอัปเกรดของ Gatling Gun ก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อไป Scarlet Tyrant นะครับมาจาก Rockman Zero 4ครับ Dr. Y Wheel นะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนนะตรงส่วนหัวเหมือนเปียบนะครับ Ion Rifle นะครับมาจาก X8 นะครับของ Accel เป็น Equipment อันหนึงนะครับเวลาเราไปชนะบอสหรือว่า Copy ร่างมันจะได้มานะครับ Salvage Task of Thunder อันนี้มาจาก Command Mission Shadow นะอันเนี้ยตอนแรกผมดูไม่ออกจริงว่ามันคืออาวุธอะไร ผมไป search หาข้อมูลดูก็เลยพบว่าอ๋อมันอยู่ด้านหลังของ Shadow แต่เราไม่เคยสังเกตเห็นไง เรียกว่าถ้าใครไม่ใช่แฟนคลับจริงดูไม่ออกจริงครับ Heart of Gold ครับอันนี้มาจาก Command Mission ครับ Silver Horn เขาเปลี่ยนสีออกไป คือมันอันเดียวกันแหละแต่ว่าเราดูไม่ออกเพราะว่าเขาใช้สีอื่นนะ ต่อไป Atomic Disintegration อันนี้เป็น Light Chaser คือไอ้รถมอไซค์ที่ Rockman X4 ขับอะครับเวลาด่านที่มันขับมอไซค์อะใช้อันนี้นะครับรูปร่างเดียวกัน Falcon Ballista นะครับมาจาก Ryusei 2นะครับ Terra Condor นะครับ Assault Rifle นะครับมาจาก Rockman Zero 4นะครับ Kraft เป็นคนใช้นะฮะเห็นว่าอาวุธที่เขาถือเนี่ยเหมือนเปียบนะครับ Sinister Gatling Gun นะครับมาจาก Mon Hun Rise นะครับผมอันนี้เป็น Magnamalo หรือว่ามาโลนี่แหละ Heavy Bowgun นะครับแล้วก็ Neon Laser ครับ X5 Shining Firefly หรือว่า Shining Hotarunic ตัวหิ่งห้อยนั่นเอง Super Max Gun นะครับมาจาก Rockman Zero 1นะครับ Aztec Falcon นะครับแขนเขานี่ชัดเจนมาก Lower Gaze นะครับอันนี้ผมเดานะว่าน่าจะมาจากกิจกรรม X Dice Valentine Delico นี่แหละเพราะว่า ชุดมันกับตัวปืนมันคล้ายกันมากๆนะครับหาอันอื่นที่มัน match ไม่ได้แล้วอันนี้มาจาก X Dice แน่ๆนะครับ ต่อไป Acidic Machine Gun อันนี้มาจาก Rockman 11 นะครับ Acid Man นะครับ The Evil Eye นะครับอันนี้มาจาก Super Adventure Rockman นะครับผมมาจาก New Yellow Devil นะครับตัวที่มันอยู่ในวิหารโบราณนั่นแหละนะครับดูจากดวงตาดูจากสีแล้วน่าจะใช่นะอันนี้นะครับ สุดท้ายครับ The Deconstructor นะครับผมทลายโครงสร้างนะอันนี้ก็จาก X Dice Accel นะครับผมให้สังเกตดวงลวดลายนะแล้วก็ Gatling Gun เนี่ยเป็นของ Accel อยู่แล้วนะก็น่าจะใช่นะ Accel ตัวนี้นะครับ ทำไมผมถึงต้องมั่นใจเพราะว่าในหมวดสุดท้ายของแต่ละประเภทมันน่าจะเป็น X Drive ทุกอันนะครับต่อไปนะครับผมส่วนสเปรย์นะครับสเปรย์ก็เป็น gas emitter นะครับของ Mad Joey นะครับตัวนี้ Compressed Spray Gun อันนี้เขาว่ากันว่ามาจาก Mega Man นะไอตัว Mega Man อ่ะมันเป็นคนใช้นะครับรูปร่างมันคล้ายๆเห็นไหมดูตามรูปได้เลยครับ Burning Spray Gun นะครับ X1 Flame Mammoth นะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นปืนของ Mammoth แหละนะครับตรงแขนที่เขาติดตั้งแหละครับไม่มีอะไร Snowy Spray Gun อันนี้เขาบอกว่ามาจาก Exe ภาค4นะครับ Aqua Soul นะครับผมปืนคล้ายๆกันนะครับ Crushing Spray Gun มาจาก X4 นะครับเป็น monster ตัวหนึ่งมันหุ่นยนต์ตัวหนึ่งในลูกกระจอกอะระดับปานกลางเนอะกิกาเดสตัวเนี้ยครับน่าจะใช่นะอันนี้นะครับเพราะรูปร่างคล้ายกันมากๆ Poisonous Cow Spray Gun อันนี้ก็มาจาก X Drive การลอยเป็นคนถือนะครับหาอันอื่นไม่ได้จริง Electric Current Spray Gun นะครับมาจาก X8 นะครับ อันนี้มาจากตัวของวาว่าร่างภาค X8 นั่นเองนะครับ YV นะครับ Essence of the Abyss นะครับผมเป็น Rockman Zero ภาค1นะครับเฟบนาเฟบนานะครับผมเฟบนานะครับไม่แน่ใจว่าอะไรนะ ขออภัยนะครับน่ะฟับเนียหรือเปล่าไม่รู้จำแล้วไม่รู้ว่ามันอ่านได้หลายแบบผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าอ่านก็คือผมอ่านก็อ่านฟับเนียแหละนะครับ ก็อาวุธเรากับปืนของเขาใกล้เคียงกันมากครับ ต่อไป Explosive Blower ครับ อันนี้มาจาก Command Mission ครับ Ultimate X ที่มันถือปืนนั่นแหละ ตัวนี้ปืนใกล้เคียงกันมากครับ Pyro Executioner นะครับ มาจาก ZX นะครับ Fitleo The Predatory นะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ตัวแขนเหมือนเปี๊ยบนะครับ Glittering Spark อันนี้หลายๆคนคาดเดาว่ามาจาก Rockman Exe ภาค 4 นะครับ Sparkman.exe นั่นเองนะครับ Heart Spray Gun นะครับ มาจากริวเซ1นะครับ Half Note นะครับ ตัวนี้ชัดเจนมากนะ รูปร่างมันเป๊ะๆเลย Freezing Dominator มาจาก X5 Tidal Whale นะครับ หรือไอตัวของปาวานนั่นแหละนะครับใน X5 Gator Fang นะครับมาจาก ZX Advent นะครับ Bifrost the Conqueror นะครับ Virus Sprayer นะครับ Exe ภาค1นะครับ ตัวนี้ผมคาดเดาว่ามาจาก Light Virus ของ Exe ภาค1ตัวแรก จากในรูปเลย เพราะว่ารูปร่างมันคล้ายๆกันมากนะในส่วนของศีรษะมันแล้วก็ตัวมุมโค้งต่างๆ แล้วก็สัญลักษณ์ไอคอนเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากอันนี้แหละนะครับ Explosive Flamethrower นะครับมาจาก Rockman Zero 3 นะครับ Blazing Fizard นะครับก็คือตัวนี้ชัดเจนคือตัวของ คีบกิ้งก่าใช่ไหมที่มันอยู่รอบๆเนี่ยชัดเจนมากว่าตัวนี้แหละชัวร์ๆนะครับ ต่อไปครับ ไกด์กิลหรือไกด์เลเซอร์นะน่าจะไกด์เลเซอร์นะครับ อันนี้มาจากฟิลแมนนะครับผมก็Rockman 11นะครับฟิลแมน Storm Tornado อันนี้มาจากทุนด้าแมนนะอันนี้ผมคาดเดาเหมือนกันเพราะว่ามันออกเป็นพายุไงแล้วตัวพายุเนี่ยมีไม่กี่ตัวในเกมนี้น่าจะใน Rockman น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็อาวุธสุดยอดนะครับของ สายสเปรย์นะครับ Light Bender จริงๆอย่าเรียกสเปรย์ดีกว่า เรียกว่าเป็นอาวุธเลื่อยดีกว่า เพราะอาวุธมันโคตรโหดมาจาก X d i ครับผม น่าจะมาจาก Dive Armor ไอโก้นะครับ เพราะตรงเนี้ยผมสังเกตรูปร่างรูปทรงครับ มันมีไอคอนสัญลักษณ์ลวดลายเนี่ยคล้ายๆกับของไอโก้ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่นะอันนี้ครับ อาวุธนี้โหดจริงๆนะบอกเลยว่าถ้าใครได้มานี่โคตรเก่งนะครับผม หมวดต่อไปครับ Cannon ปืนใหญ่ครับ Energy Cannon ครับผมมาจาก X Dive ของ Light Armor นั่นเองชัดเจนมากครับว่าปืนรูปแบบเดียวกันเลยครับที่ไหล่นะครับ Cannon นะครับผมอันนี้เป็น X8 นะครับการลอยถือไว้นะครับ Light Wave Cannon อันนี้มาจาก X8 นะครับผมมาจาก Cyclops Light Armor นะปืนที่อยู่ตรงไหล่นั่นเองนะครับ Drill Head Cannon มาจาก Rockman X3 นะครับบอสตัวแรกนั่นเองนะครับผมคือ Tunnel Rhino นะครับหรือ Rhino นั่นเอง Extra Ordinary Mortar อันนี้มาจาก X4 ครับ Gunner Sigma นะครับถือไว้นะครับอันนี้รูปร่างไม่เหมือนเป๊ะแต่ว่าผมว่าใช่เพราะว่าสีม่วงเหมือนกันมีรูปทรงคล้ายๆกันนะครับและยิงกระสุนกลมๆเหมือนกันนะครับ Napalm Head นะครับมาจาก Rockman 5ครับ Napalm Man Destroyer มาจาก X7 นะครับ Sigma ร่างแรกแล้วถืออยู่นะฮะอันนี้ผมหาตัวตอนที่มันถือไม่ค่อยสวยมันบูกันเยอะแยะมากมายอันนี้ผมก็เลยหาภาพ art มานะครับมาใส่ให้ดู Assault Equipment นะอันนี้ก็จะเป็น Command Mission นะครับ Gate Redip นะครับผมร่างสุดท้ายของบอสใหญ่เนี่ยมันใช้มานะครับสังเกตได้จากตัววงแหวนนะเหมือนเปี๊ยบนะครับ Heavy Buster นะครับ Rockman Zero 1นะครับ Pantheon Launcher นะครับถือไว้นะครับ อันนี้ตัวไอตัวลูกกระจอกที่มันเป็นลูกน้องของ X Copy นั่นแหละนะครับ Cannon God นะครับผมอันนี้น่าจาก X 1นะ เข้าใจว่าตัวนี้นะ จาก reference ก็หายาก ผมว่าใกล้เคียงสุดก็คืออันนี้แหละ คือรูปร่างมันคล้ายกันสุดคือไอตัวลูกกระจอกที่มันเป็นสายฟ้าได้นะครับ ริโมโกโกโรนะครับ Turbo Cannon นะครับ มาจากไอตัวบอสนะครับใน X6 ตัวแรกเลย D พันนะครับผมตัวนี้ D 1000นะครับ Howling Storm นะครับมาจาก Jesting Rain ใน X4 นะครับ Absolute Freeze มาจาก X6 Blizzard Wolfang นะครับ Bubble Bomber มาจาก X6 ครับ Infinity Miginian ไอตัวที่มันแตกตัวได้เรื่อยๆนะตัวนั้นนะครับ ชัดเจนมากมัน Bubble มันมีไม่กี่ตัวหรอกเนาะ Dead Diffusion อันนี้ผมเข้าใจว่ามาจากตัวของฟักทองนะครับใน Rockman 7 เพราะว่ามันเป็นฮาโลวีนมันมีตัวเดียวแหละนะครับ หน้าฮาโลวีนจะอยู่เล็กๆ อยู่ตรงปลายกระบอกปืนเลยมานิดนึงเห็นไหมครับ แล้วก็ Design View นะ อันนี้มาจาก อีกปืนหนึ่งของตัวคราฟนะครับคราฟมันปีสองปืนสลับไปมาได้เนาะปืนที่เป็นปืนอย่างอีกแบบหนึ่งแล้วก็ปืนยาวแล้วก็ปืนเลเซอร์นะครับ อันนี้ก็ของคราฟใน Zero 4นะครับ ต่อไปครับ Star Breaker Cannon นะครับ อันนี้ก็จะจาก Exe ภาคแรกนะครับซีโร่เป็นคนใช้นะอันนี้ผมคาดเดานะ คือบอสซีโร่อะตัว Rockman ล็อกไอตัวเซโร่อะที่มันอยู่ใน Exe ภาคแรกอะมันเป็นบอสลับ แล้วรูปร่างรูปทรงมันอะมัน Star Breaker มันทำลายดวงดาวอะมันคิดได้ไม่กี่ตัวหรอก ผมก็เลยคิดว่าน่าจะตัวนี้แหละ ใกล้เคียงสุดแล้ว อันนี้อาจจะผิดก็ได้นะ ผมหาข้อมูลไม่เจอจริงๆครับ สุดท้าย Fantasia Comet นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น X Dive นะครับ ตัว Dive Cross Rockman นั่นเองครับ เพราะว่าสัญลักษณ์ไอคอนชัดเจนมากนะ ตรงหน้าอกของ Dive Cross Rockman เนี่ย มันตรงกับตัวของ Fantasia Comet เลย ก็คาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับ โอเคครับ ภาพรวมน่าจะประมาณนี้นะ ผมพูดเร็วไปนิดนึงนะ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะจริงๆ แล้วก็กลัวว่าจะแบบไม่จบใน 10 กว่านาทีนะ ก็ อันนี้ที่มาที่ไปนะ ใครคิดว่าไม่ใช่นะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะ เพราะว่าบางอันเนี่ยผมก็ไปหา reference มาหลายแหล่งมากเลยว่า ตัวนี้น่าจะมาจากอะไรนะครับ ในเว็บภาษาอังกฤษบ้าง เว็บญี่ปุ่นก็ไปหามานะครับ ที่คนไทยพูดกันก็หามานะครับ ดังนั้นข้อมูลนี้คือข้อมูลที่ผมรวบรวมสรุปมาให้อ่านให้ฟังกันนะครับ ว่ามีอาวุธอะไรที่มาจากอะไรบ้างนะครับ ถ้าผิดตรงไหนยังไงก็ บอกกันได้นะครับผม น่าจะเป็นคลิปรองสุดท้ายแล้วสำหรับ Rockman X DiVE สำหรับผมนะ เพราะว่า เราจะไปออฟไลน์กันแล้วนะครับ ออฟไลน์เนี่ยมีอะไรให้เล่าเยอะเหมือนกันนะ หลักๆก็คือความเปลี่ยนแปลงไปของเกมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ความแตกต่างจากเวอร์ชันออนไลน์นั่นเองนะครับ คงจะมีคลิปเร็วๆนี้แหละในการอธิบายความแตกต่างระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์อะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ น่าจะประมาณนี้10กว่านาทีนี่แหละครับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Rockman X DiVE นะครับ คลิปหน้าผมจะ รีวิวอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ